สร้างแบบสอบถามแบบนี้ก็คือขอสร้างแบบสอบถามงานวิจัยนะครับ ผู้ป่วยความดันนะครับโรคความดันในผู้สูงอายุ เก็บข้อมูลสำหรับใช้ทำงานวิจัย เรื่องการหาปัจจัยความเสี่ยงผู้สูงอายุในชุมชนเมือง ผมว่าตั้งแบบยิงแบบ เอาคร่าวๆลงไปนะครับ เพราะว่าการสร้างแบบสอบถามมันต้องอาจจะต้องไม่ได้ใช้ ผู้เชี่ยวชาญเราผู้ยิงที่ต้องการไปเลยนะครับ แต่ว่าให้ละเอียดนิดนึง นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ มันก็จะ gen ขึ้นมา gen ขึ้นมาแบบสอบถามเลย ถ้าเราทำในงานวิจัยก็ gen ตามงานวิจัยตัวเอง นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอได้งานตัวแบบสอบถามเสร็จนะครับ มีข้อแม้อย่างเดียว แบบสอบถามนั้น จะต้องคือถ้า ไม่แบบนี้นะครับ แบบง่ายๆติ๊กแล้วก็ใส่ข้อมูลไม่เยอะ การ gen ของ ChatGPT แบบฟรีอ่ะ มันจะ gen ได้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีการปรับระดับเลเวลมี5ระดับกี่ตารางเนี่ย มันจะ gen ไม่ได้เพราะความยากมันสูงต้องจ่ายเงินต้องใช้ชุดจ่ายเงินเท่านั้นถึงจะทำได้ เรา